เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับทุกคนทุกท่านก็ด้วยอยู่กับผมเองไอเหลี่ยมแล้วเราก็อยู่กับ ใครครับ
ช่องมาเรื่อง Channel ครับ
นะครับแล้วก็
ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบอะไรกันนะ
map ผีไม่รู้เหมือนกันว่า map อะไรมาอ่านชื่อไม่ออก ไอเราก็ยิ่งตัวอังกฤษด้วยอยู่ ซึ่งเราสองคนก็ไม่ได้ทำคลิปกันนานแล้วเนาะ
เพราะว่าขี้เกียจครับ
เฮ้ยไปไหน อยู่นี่ เข้ามา
โอ้ย
ไป เลส
ผมกับว่าอาจจะดีดนิดนึงแล้วขออภัย ดีดนิด
ดีด
ไม่เรียกว่านิดอ่ะ
เข้ามาในตัวเกมแล้วล่ะ ไม่ต้องอ่านนะพวกเรา
ชิวชิวกินนำเสนอ เอลไมล่า ซึ่งแปลไทยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ แต่อังกฤษมันอ่านว่าไอไม่รู้ที่รู้ ไม่รู้
เออใช่ไม่รู้ตัวอังกฤษ
เอามันตัวอังกฤษอ่ะ
เออตัวอังกฤษ
วิ่งไงวะ โทรศัพท์วิ่งไงวะ
โอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแหลก แหลก
เมื่อกี้มันกดวิ่งได้อยู่
ไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆตอนนี้ก็ผมแหลก
วิ่งไงวะ
มันยังไม่มีปุ่มวิ่งให้ยังไม่มี
คือตอนนี้มันให้เราเดินอยู่ว่างั้น
ใช่ แบบนี้
โอ้ยกูขัดใจเกมนี้กูออกเกมดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น แต่สิ่งมันทำให้ที่ทำให้กูขัดนี่คือไอ้ความแหลกนี่แหละ
กูไม่แหลก มาได้โทรศัพท์เลย เราเดิน รถมีหมูกระทะได้แล้วเนี่ย
แบบนี้ผมเคยแอบเล่นนะครับ แต่ยังเล่นไม่จบ
เพราะว่า มันขี้เกียจ
เออจริง เมื่อวานก็ทำคลิปอยู่แต่พังตลอดเลยก็ เลยค่อยมาทำวันนี้
สร้างแมงมัน สร้างมัน เฮ้ยไอเหลี่ยมแจ็คสัน ไอเหลี่ยมแจ็คสันว่ะ
เสียงคุ้นๆปะ
เดี๋ยวนะ ไอเหี้ยเสียง SCP-082 เหรอ
เฮ้ยไม่เมื่อกี้เสียงคุ้นๆไหม
เออ
Figure
ไปต่อไม่
Figure ในเกมดองไง
เออว่ะฟิกเกอร์
Figure ในเกมดอ
อีหยังอีโลหาพอมึงบอก
พูดไปดีสานเลยมึง
ผมคนอีสานอะ
ทางนี้ เคยแอบเล่นอยู่ถ้าจำไม่ผิดก็มาทางนี้ก่อน
อาบาตกา
ไอ้นั่นมันดีนะครับทุกคนอย่าไปยุ่งกับมัน
กูดีดไปกัญชามา
นี่ อุ้ยแหลก
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้
แหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลก
คุยอะไรบางห้างอยู่ไหม
เคยเล่นแล้วครับน้องผมไม่ตกใจง่ายๆหรอก
คุยเหี้ยอะไรสัตว์อยู่ดีๆก็มาใช่อยู่ดีๆก็มาอยู่ดีๆก็มาหลอกไอ้เหี้ยกูหลอกมึงคืออะไรสัตว์เดี๋ยวกูถีบไข่แม่งเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเล่นไข่ให้
ทีม
ไอ้เหี้ยต้นกี
รีบออกเลย
ไอ้เหี้ยมึงเลิก ไอ้เหี้ยมึงเลิกทำเสียงปัญญาอ่อนดีผีปัญญาอ่อน
อีหยังวะ
โคตรปัญญาอ่อนเลยผี เดี๋ยวกูจะตบให้
<laughs> โหดแท้วะ ถ้ามึงจะเล่นจริงๆมึงเล่นให้มันน่ากลัวหน่อยดิ
กูไม่กลัว
ข่อยก็ไม่กลัวแต่รำคาญมากกว่า
สิ่งที่น่ากลัวกับผีก็คือพวกเงียนเนี่ยแหละ นั่นก็คือกูเอง แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ ไม่รู้ดิ
ไม่ได้
อุ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไรสัตว์มึงมากลัวไหมเคาะหัวมึงเอาไหมให้ไอ้เหี้ย
ใจเย็นช่องนี้ลดคำหยาบ
อยู่ไหน
ลดคำหยาบ
อยู่ไหน มันเลย
ลดคำหยาบหน่อยเพื่อนช่องนี้ลดคำหยาบ
ไม่ให้จับไม่ให้จับ ไม่ให้จับกลายเป็นต้มเล้งซะดีๆ
เอ้า ไอเวนมาผิด โอ้ยไอเวนมาผิดทาง
นี่หยังนี่
ลดช่องนี้ลดคำหยาบเพื่อน ลดได้ลดดีนะ
หมายเหตุ ปลาหมอคางดำขึ้น บก
ถุย ถุย
ก็ไม่มีกระดาษอะ
เฮลช่วยด้วย
ว่าผู้ช่วยกลับแล้ว กลับดีกว่า
แต่ถ้าตามหลักความจริงนะ ใครที่ไหนไม่จะมาบ้านร้างวะนอกจากพวกเราที่มาล่าท้าผี
ไม่นี่โรงพยาบาลร้างใช่
ไม่รู้ดิ
ไอ้เหี้ยคนเล่นยังไม่รู้ คนเขาเจ้าของช่องยังไม่รู้เลย คนเล่นก็ยังไม่รู้
ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย
เอลมัน วงเล็บเปิด ขีดสามขีดวงเล็บปิด หมายเหตุ ปลาหมอคางคก
ถุย
ปลาตกปลาตกโดนตอกตูด
ฮะ
เฮ้ย ไอเรียมมารักษากูหน่อยเงียน รักษาความเงียนหน่อย
มียาดมแก้เงียนอะเอาปะ
<laughs> แก้เออก็ได้นะ
มีแต่แก้เงียนอะ
อะไรวะ
อีหยังวะ
เอออิหยังวะ ไม่รู้กูเป็นคนอีสานหรือว่าคนไทยวะเอ้ยกูเป็นคนอีสานหรือกูเป็น
คนอีสานหรือคนกลาง
คนกลางหรือว่าคนแก่
ถุย
ทางนี้
อะไรเกะอะไรหยิบของ ข่อย
เดี๋ยวใส่ลูกนะ
ข่อยเคยเล่น แต่เล่นไม่จบ ทางไหนแต่ว่าลืม
ไม่ใช่มี jump scare นะไอ้เหี้ย
เอา ค้างเมื่อกี้
jump scare ทีมีออกเกมเหมือนไมน์คราฟอะ
ไม่มีจัมป์สแกร์มีแต่เสียงแปลก
สงสัยหนูสงสัยหนูสงสัยหนู ไป
มันเนี่ย
อะไรวะ ขึ้นวิทยุเหรอ เพื่อนนี่อยู่ไหนอะ
มึงก็เดินมาเรื่อยๆดี
สวัสดีครับผมคือหนูท่อ เราขึ้นไม่ได้อีก เอา
มันขึ้นได้เออ นี่จำถ้าจำไม่ผิดนะนี่แหละที่จะมีผี
ไม่อันนี้เขาวงกต
ใช่ไง
แต่มันมี GPS ด้วยนะเพื่อน
ตาม <laughs> ตามนั้นนะ หากใครดูดีลดเสียงได้นะ
กูกลับมาแล้วเมื่อกี้ไมค์ระเบิด
ไอสัตว์ทางไหน ทางไหน
ดีที่ไม่ได้เล่นดิสคอร์ด
เย็ดแม่ คุย
กูเดินมั่วตอนนี้กูเดินมั่ว
โดนเป็นรอบที่สอง
เก็ตแมม มานี่มึงมาต่อยกูดิมา
อีหยังวะ
เจปลาหมอคางดำ กูต้องไปทางไหนเนี่ย
ได้สองอันแล้วขาดอีกสอง ประตูจะเปิด
ประตูแกจะเปิด
ผมจะใช้วิช
แต่
าเดินลง
วิชาวัดเซาหลินถีบย่นไข่ปลาหมอคางดำ
ฮะ มึงจะแปลงร่างเป็นหมอคางดำหรือวะไอ้เหี้ย
คันโยก
ไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
หมาไม่สู้ไม่เสียงเลยมึง
คันโยกอยู่ไหนวะ มืดก็มืดไอ้เหี้ย
เอาที่ชาร์จแบตกูเป็นแล้ววะ
นี่กูเอา Robux ไปเติมไฟฉายครับสูงสุดเปิดที่มีผีตาสว่าง
เปิดทีบีพีหาย
แบบผีหายตัวไปเลย มึงใคร
แนะนำให้หนีเพื่อน
กูเห็นหน้าจอสีแดงแล้วไอ้สัส แม่ใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูจะตอบ
อ่ะจริงๆนะเมื่อกี้มึงเพิ่งเดินผ่านกูไปเลยนั่นน่ะ
ชีลีชีลี
ไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงก็ดูนี่ดิ เนี่ย
อ้าว อ้าวกูค้าง อ้าวกูค้าง
เอา
กูค้างอยู่ในหน้าผี jump scare อยู่เนี่ย
แล้ว
อ่ะครับทุกคนเมื่อกี้มันมีเกิดข้อผิดพลาดจนเราสองคนต้องเล่นใหม่ แล้วตอนนี้ก็ได้เล่นใหม่กลับมาที่เดิมแล้ว
ก็คือสองสวิต
ใช่อุ้ยเหยียด
ใจไป
เดี๋ยวมึง jump scare
มันลิงจะ
มึง jump scare กูสองรอบเลยเหรอวะ มึงเนี่ย
เรียบร้อย
คือมึงกล้า jump scare กูสองรอบเลยเหรอวะ
เออ
เมื่อกี้แม่ง jump scare ตั้งสองรอบเลยเนี่ย ไป ตามหา ตามหาสวิตช์ หรือเรียกสำหรับไทยว่าคันโยก
ไม่
แต่ส่วนมากเรียกกันว่าสวิตช์มากกว่า สวิตช์
สวิตกับคันโยกมันก็อันเดียวกันปะวะ
ไม่เว้ยมันต้องสวิตช์อันนี้เว้ยสวิตช์เกมตืดตืดตืด ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ฉันเกิดมาเป็นไก่
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
พอเหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อีสัตว์ตกใจหมด เพื่อนหนีหนี
แล้วจะเดินมาทำไม
หนีหนีหนี
ทางตัน
ลาก่อนโลกใบนี้เอ๊ะเดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อโอเคมันไม่อยู่ไม่อยู่ มันหาย
แปลว่าตรงนี้มียัน
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย
มึงไปตรงกูไปซ้าย นี่ไงเจออีกหนึ่งแล้ว
ไม่ เย่อุ้ยเหี้ย เจอผี
แล้วกูเดินมาหามันซะด้วยนะ ฉันเดินมาทางเดียวกันกับลิงแล้วก็เดินมา jump scare
หมูฮูฮาฮะ เหมือนจะจำไม่ผิดนะว่าอีกอันนึงมันอยู่แถวๆนี้ แถวนี้แล้วมันแถวไหนวะ
จะหัก
แถวนี้แถวนี้แล้วมันแถวไหนวะ
เดี๋ยวปลาหมอคางดำ
ถุย
ถุยทำไมเดี๋ยวผู้ชมก็ไม่ชอบมันถุยน้ำลายใส่อะ
นี่ก็ถุยน้ำลายใส่หน้ามึง
โอ้โอ้โอลิเซตเดี๋ยวมันมีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอวะ
ทำไม
เดินไปทางนึงก็เจอเดินไปอีกทางนึงก็เจอ
ประมาณนั้นมั้ง
แต่ว่ามันมีสองตัวดิ
ชิคเก้นดุส เอ๊ะเจอแล้วไปประตูเปิด
เรียบร้อยเสร็จแล้วไปหาผีมา jump scare
หรือไปก็เดินเดินหลงทางให้เจอทางออก ถ้าจะให้สารภาพนะตอนนี้กูหลงทางแล้ว
ผีอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอละ
ชิคเก้นดุส
เกิดมาละ
โอ้โหอยู่ข้างล่างกูเลย ชิคเก้นดุส
เปิดไงอะ N นี่ไง N
อ้าว อ้าวจะจบแล้วเหรอ
เออเนี่ยมันมีภาคสองต่ออยู่
เฮีย จะเจอแวมไพร์ไหมเนี่ย อันนั้น
เออไม่อยากพูดแค่นี้
อันนั้นมันแบบไอ้แบบรถไฟ
มือใครวะน่ะ
Attack on Titan เลย
ไททัน60 เมตร
Attack on Titan เลย ไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye จุ๊จุ๊มั่วอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
เอาแล้วช่องกูอะ
เออ ฝากกดติดตามช่องมันด้วยนะครับทุกคน ชื่อช่องอะไร พูดมาดิ
มาริโอมาริโอเลนนะครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับบ๊ายบายจูมั่ว
เออนะครับ bye เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ในใต้คลิปแล้วกัน bye คามุย
เดี๋ยวไม่ได้ภาคสอง
ใช่ เดี๋ยวมาต่อ part 2ไปละคามุย